งแล้วจงควังตาเจ้า เดือนลูกสาวว่าสวยไม่มีสอง ว่าเกิดเป็นยิ่งแล้วไล่สิ่งก็มองแต่งตัวเดินหนังจงระวังให้ดี สวยในสวยนอกก็แม่บอกความหมายเสื้อผ้าแต่งกายแล้วจงรักศักดิ์ศรีแฟชั่นเมืองนอกว่าบงบอกไม่ดีสั้นบนสั้นล่างแค่ยันทางก้าวรู ช่วยทำให้ชาติในสะอาดเรือนรางพูดจามีอ้างต้องมีซอยหน่อยหนู อย่าแซงรถบัสหนุ่ยน่าจะปรัดข้างคู่อย่าตามเพื่อนย้อนกะแม่ซ้อนจงฟัง อย่าเรียกร้องอยากได้อย่าใจก้องเพลงพ่อแม่ได้แรงหน่อยคิดผิดหวัง เรียนอย่าเสียหลัก เรียนจะเสียรักแล้วนิกรักมาบัง ถ้าเสียตัวคนเต็งเพื่อนจะแล่งนินทา นักเรียนรุ่นใหม่แล้วส่วนใหญ่มัวชุ่มยุคพกยาคุมก็มีมากินหน้า มือตื้อไว้แรงใจก้องแพงราคาเสริมสวยซะใดว่าก่อนไปโรงเรียน บางคนเต็มเศร้าแต่อุ้งข้าวไม่เป็น อุดหนุนเซเว่นคนรุ่นทวดปวดเสียน พ่อแม่หาตังเอาเงินและจ้างลูกเรียนยุคอินเทอร์เน็ตก็เรียนเก็ดก็ลุย เรามีโอกาสแล้วเพื่อนอุบาทอย่าคบ ถ้าเรียนไม่จบกับเพื่อนพาดาคุย ลูกหลานไอ้ก้อยไม่ข้าวน้อยก็ลุยเรียนจบไม่มีเป็นกะดีทุกคน ลาเหลือควังตาเรื่องยาเสพติดอย่าไปใกล้จิตตะเกียวคองมองบน จงเรียนได้ดีว่าสิ่งนี้พาตนทำดีได้เราได้รีบเอาวิชา แฟชั่นเปรตเปรตมากเลือเนักใจซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ตกกลางโปร่งโชคา นักเรียนยิ่งบ้านเราวันก่อนก็ว่า นักเรียนยิ่งบ้านเราเมื่อวันก่อนก็ว่าคนไม่ยอมสีแล้วแต่งงี้ ไอ้ร้อยกันละเวอ เครุ่นนี้ยังอุบาทไม่เข้าเลย อืม คนเราก็เล่นไรต้องพูดในเรื่องช่างฉันให้เด็กๆเขาได้ควังได้สาระ แต่นี่มาไม่ปากเล่นแต่เรื่องสกปรก เอ้ย รำคาญเด็กไอ้ปรีดเนี่ยกู อ่าได้ลูกเดือนค่ะแม่จ๋าวันนี้ตื้อว่าแม่นี่พูดแล้วกันในสิ่งที่เป็นประโยชน์บอกเลยว่าคนเราต้องช่วยนอกช่วยหน่อย งานนักงานเบาก็บอกว่าทำการทำงานนี่งานนักไม่กล้าคนก็ว่าพอขานอนซี่ผู้ดีนอนออกอย่าจกนอนติบคร่อง ลูกขยันมันเพียรทำงานมาโดยตลอดพ่อตายจากไปเหลือแต่แม่แม่ข้าภาคภูมิใจแกมึงเป็นคนสู้งานเออ ก็บอกว่าพอขานอนซี่ผู้ดีนอนออกอย่าจกนอนติบคร่องอย่าจกนอนจนประหยัดว่ายกขึ้นเวอร์หิวข้าวเหลวเด้ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาตัวอย่างพอค้านะ ในตึงที่นี้การทำมาหากินนี่เวลาแก่ดูมันจะสบายแต่ว่าถ้าเราบายวันนี้เวลาแก่เราจะลำบาก ซึ่งตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้กูอับอายค่ายหน้าไม่กล้าไปหนังกินมากเรือนไกลเพราะว่าควาชายตดระยันมาอยู่ครอบครัวของเราทำมึงเสียหายไม่ใจลูก แม่ไม่ต้องมาแม่ บอกเลยว่าเราเป็นผู้ยิ่งตกรักหนวดสวัสตัวที่นี่วัฒนธรรมประเพณีเออมาจริงทุกก้อนน้ำซึ่งเราเป็นผู้ยิ่งมึงต้องคิดเสียกันไม่ใจดอกไม้ริมทางนะ เขาจากไปก็บอกว่าองค์ชายจะกลับมาหนูคอยคอยก็ไม่กลับเลยลูกจะทำยังไงเออตึงอยู่ปลื้อกินปลื้อนี่บ่เรานี่กูเอาหน้าไปไหว้วานแล้วมึงโดเดียวกัน แล้วมาพบแต่เรื่องอุบาทตั้งเปรแกไล่มากองอยู่ครอบครัวนี้หน่วยตรองเปรตนัวไม่แก่ทำไรว้าวแต่หม้อข้าววันวัน อย่าแรงว่าจน กูประมาทแต่จะตูเก่งจนเกรุ่นนี้ไอ้ว่ากูว่าจะตูคามจนนั้นอยู่บ้านเล่นแต่จะตูเก่ง จึงแกรุ่นตื่นเลยได้จ้อทุกวัน คนเราต้องวักรวยต่างรัฐมั่งและตำมันยุคนี้เศรษฐกิจมันมั่วเออรวยต่างรัฐเลยนะ ถึงนักอกนักใจเอ้ยกูลำบากเก่งกว่าป้าไม่รวยพึงป้าใช่เลย เออคนเราบอกเลยว่าต้องทำงานงานนักไม่กล้าคนเนี่ยกูต่างบ้านไปเพราะไรเพราะกูขยันทำไรแก่บ้านมีส่วนยางสิบไร่ส่วนงอสิบไร่ส่วนไม้เปล่าสิบไร่ส่วนลงกองสิบไร่ เกือบร้อยไร่รวมอยู่ในสิบไร่อันปีน กูไม่แก่กูเป็นตุกได้แล้วกูนุกไปหน้าแล้วอืม ยางเจ้าเป็ดสิบเป็นอยู่ได้โอ้เจ้าเป็ดสิบเป็นสิบห้าตนนี่ ออกร้อยเก็บลำก็ชวนเพื่อนกันเนี่ย เฮ้ย ก็กูตนเดียวเก็บเป็น น้ำยางออกไม่เหลือได้ไม่ดันเก็บเป็น กูดไม่ออกกูใกล้ตนจะเลียว รำการกลานมัวสมบัติเมียเออตัดยางตั้งแต่ได้อยู่มันเก็บชาติเราไม่ใจได้ตื้อ เมียพี่เลยกากลับข้อใจทักรอยเกิดพอต้องเครียดโครงการมาโดบอตอ วันนี้ในเป้าเรามีสามสิบบาทตู้ปืนปีปลายไม่ไหววางใจ ทำไมรวยผิดปกติเนี่ย ถึงอยู่ยากพี่น้องจริงไม่แก่ไว้นินทาเมีย เออพวกไปไหนเมียเปิดก็ตั้งจุกเป้าให้ก็เราพี่อะไรแล้ว วาดเปลียงเปลียงเกี่ยวกลางคำกลางคืนถ้ากูไม่กลับเหลียวไม่รับพุทธหนังคลาวคลาวด่ามึงคลาวตามหน้าขา พอกูจดรถขึ้นเรือนเรือไหมอาตีเต่าได้แล้วฮะ อีปี้ ไม่ยอมนอนเชื่ออะไรอะเมียเฉยก็ยอด เคยคือปนันไหนพอคืนได้กูมีอารมณ์เด้งเด้งไอ้ก็นอนมือเคยหน้าปากเราเด้งเด้งแก็บกระตาต่อเจ้ากาเจเป็ดรอยไม่รู้ไอ้เปรตวะ กูก็ยศทันที อยู่กันยากจัดเวรกรรมอรวดคนปีวางเป็นข้าเมีย เออตุลาจับมาน้องเดชว่าปีข้าเมียปีล่วงข้าเมียเดชตำเปลือ เดชว่าปันนี้ถ้าปิดเลยนะล่วงยิงในตรงหัวดุมแต่โตกว่าใจตายเลยวะ เพราะว่าใจอยู่ตรงดุมเมียแกป้ามน้ำกูเล็งปืนตรงหัวดุมกูยิงโป้งไปโต๊ะโพเยียวลูก ใครไม่โต๊ะว่าใจโต๊ะว่าใจพี่ไรเมียกูดุมยันถึงพอเยียวนู่ อืม เสียงว่าก้าวโรงพยาบาลหรือก้าวโรงพยาบาลซอยเก้หมอตื่นซอยดุมเข้าในการโลรถ พลำคลึงวันก็ไปพันชะตือ กันแกมันเก้ก้าวกันลังดูไว้ ดุมไปได้แกยาวมาดูเลื่อมอยู่เรา ถึงอยู่กันยาก ก็ว่าไม่ได้พ้นวุ่นเวอร์มันว่ากันนั้นปนี้ตาเด็ดว่าเออมองข้าวไกวกว่าติ๊กน้ำร้อนเตาหลีดป้าปอกไส้ไกวไอ้ร้อนไอ้ไกวโจดเออไอ้ไกวโจดกูเปลือกไส้ไกวเปลือกไส้ไกวกูปอกร้อนติ๊กน้ำร้อนเตาหลีดป้าตีห้าหัวลุงนอนจากน้ำลายเป็นเปลือกเมียกู ซอยงั้นหัวหน้าเตกูเป็นอุ้งข้าวหลีดป้าล่ะ เอ้ย แค่ไงแต่ตายกาเมียเราแค่ไงตายกาเออรถชนไม่ปลื้อเลย อืมรถไรชนรถพาวง พันปลื้อแล้วรถพาวงรถพวงโอ้โอ้โอ้ เรียนเมียมันนานปลื้อเป็นพาวงรถพวง มึงเรียนโรงเรียนไหนหลายปี โอ้เออรถพวงรถพวง ชนแกน้อยชนแกเมืองก้อนโดอำเภอไรอำเภอก้นอม กูไม่เคยได้ยินอำเภอก้นอมขานอมขานอม ปล่อยบ้านนี่ปลื้อเร็วหรอก เมียกูไม่ใจไก่ปลาไปในบัญชีคนนี้ไทย วันนั้นป้าไปสวนสัตว์ลูกเสือลุดลงมาเตียววิ่งก็ป้ามาจูแมวไอ้ลูกแมวเคยน่ารักจังวะ ดีพี่น้องก็เกดเสื้อไม่ครบหน้ามุกลูกแมวลูกเสือลูกแมวลูกแมวมึงรู้เพื่อลูกแมวตาลูกเสือต้องมีผ้าโพกคอ แต่นี้ผ้าโพกคอไม่มีลูกแมวเกลือจ้า กล่าวไอ้แม่มันเอาไม้โพลงไม้อยู่ตาได้ใต้โอ่งเด้ เออ ห้าตังแข็งนะเมียมึงเออห้าตังแข็งแก่ไทย วันนั้นกูโต๊กหลีกลอยเจ็ดลอยตกเบอร์เออก็เร็วเออเขาชกเขาเจ็ดชอบลอยกว่าใบห้าลอยตัดสอนไม่ดีเมียเขาเรา มึงทำเพื่อกูมวนเจ้ามวนบุรีเลยกูมัดไว้ใต้ปีกแม่ก้อยควัก มัดไว้ใต้ปีกก้อยแม่ก้อยแม่ก้อยนอนควักอยู่ตรงตู้เมียก็คนบ้านหน้าไม่พบกูไม่บอกว่าตังอยู่ใต้ปีกก้อย โจรมาปล้นที่ตู้โคลมโจรหลบปืนมาโจพังเขาหน้าปากกูโจรว่าในว่าตกเบอร์ทางเอาไม่ชัดกูว่าไม้ควักมัดเหลวโจรเลอะโจรคุยบ้านผ่านกูไม่บอกว่าตังอยู่ใต้ปีกก้อย โจรว่ากันมันไม่มีทางให้เชื่อกลับสามคนนู้กลับคนลังเปื่อนว่ามาแล้วไม่ได้ไรแม่ก้อยเขาวะ กูน้ำตาเลยได้กองเกยได้กองตางห้าลอยมัดไว้ใต้ปีก มาโดนแม่ไก่ไปกอกกอกกว่าโจรรู้บาตเอาชิ้นแม่ไก่ควัก โจรโกรธกูกลับมาลมเรือนล้อมชาติกี่คนคนเดียว โจรชัดกูปลัดหลางมันหลากเมียกูลงไปไอ้กองทรายหน้าบ้านมันปลักไอ้เมียกูลมมันฉีกเสื้อผ้าเมียกูโจรแต่มันก้มขึ้นเมียกูต่อหน้า โจรก้มขึ้นเมียเมียมึงกอดความช่วยเหลือเมียกูนอนอ้าย โอ้ย เดี๋ยวมึงอยู่ปลือกูโจรใจตื้อปืนยืนแหล่ตัง โจรว่าไอ้ปราบแหล่ตังถ้าใครมายิงเลยกูต้องแหล่ตังให้โจร มันเอาเมียมึงเออ เดี๋ยวปืนอยู่ในมือใจไม่ยิงโจรยิงเปลือเปือนควักไว้หลายโบ มึงตื้อปืนแหล่ตังให้โจรมือก่อนแล้วมือก่อนแล้วมันว่าช่วยรับรังไข่มันใหญ่ปลัดตึงทรายว่าเวลามันเรา กูปล่อยรังไข่ปลัดใจซาบนจำโรเรื่องจาดโบโจรนั้น <laughs> ไอ้ ขาดร้อยแล้วธุรกิจที่ตายเมียกูธุรกิจเออก็ถือว่าเศรษฐกิจแย่ปีเออช่วงนี้ทำได้ต้องเป็นเดือนเป็นตองปีนวะก็สร้างปองอ้วนกินไว้หน่วยนึงตั้งไว้ว่านอนมันว่ากูเวลานอนกับมันนั่นโตตังใส่ปองที่ห้าสิบบาท กูเวลาเอาเมียปนี้โตตังใส่ปองที่ห้าสิบบาททำไมห้าสิบบาทไม่ไม่ได้เลย เอ้ยกูทำมาได้สักเดือนว่าว่ากูไปตัดยางกลางอยู่สุราษฎร์พอกลับมาถึงลูกกายไม่มีทางกว่าต้องขัดปองเดียวเอาทางในปองพาลูกไปโรงหมอพอขัดปองออกใบลอยใบห้าลอยลุยชาติ ใบห้าสิบแกกูใช้ใบไม่ใจกี่ใบ กว่าเหลือใบลอยใบห้าลอยกูไม่ได้ใช้เลยมาปลื้อ เมียว่าเปลือเมียกูว่าเปลือเขาใช้ตีลอยตีห้าลอยเป็นได้เปลือวะ กูไม่เดี๋ยวกูไม่ใจกลับเดี๋ยวคลานปรีดกูเลย อืมเวรกรรมนักใจเรียกเรื่องเมีย เออเลยตั้งนี้ตอนนี้นี่มึงดิปั่นปลื้นหลิวเกี่ยวปลื้อก็ลูกจะต้องคอยก็อยู่ เออคอยคอยคอยกันจนหมดคอยแล้วและช่องคนลูกก็ต้องช่วยกันทำมาหากินมั่งโรนมาไม่มาอยู่เรือนกู แต่เต่านุกแต่เต่าร้อยก้าวใจเออครับผมจำได้ปีนะกับเบอร์ใหญ่ตื้อดำปลาดำจอบดำควาน จำได้ปีนเรื่องงาน ไปไปไปตากตากลักบานมั่งไปเข้าใจเออ กลับไปตากตากลักบานมั่งเออไม่ได้ไปเออดูอย่าผมเมียตามเหลียวลาวอย่าได้ไปน้อยเลยกูครับ ชาติวินกำจริง ชามีไทยพอพวกออกจากบ้าน อืมการการไม่ใจคิดทำไรเดียว พันพลือแกต้องตามมาแล้ววะ แม่เอ้ยกูบอกว่ากูมาตุลาแม่ซึ่งคนเรา รักกันอยู่กันนี่มันอยู่กับปันพลือเออมึงอย่าไปกินได้มากนะขึ้นชื่อว่าเมียมันก็ปนันเป็นแล้ว เดี๋ยวเนี่ยผมอยู่มันพี่กบพรม บ้านอย่าคิดครับ พอออกจากบ้านเหลียวมือตื้อปิดเกลืองโยกไอ้เปรตนี่ ให้พอเราตู่ข้าวเหลียววาดมันวาดวัวพอได้ก็งานตู่ข้าวหวัดดีจ้าชุบชุบ กูตบไอ้ชุบชุบเลย หน่อยใจกันแล้วพี่น้องรอบกันนายกน้ำไม่ใจห้ามอาบสักทีตัวดื้อพลัดปาน เหลียวทราบมันแรงกวัก อยู่โลกแก่ตายมันเอาลงกูอยู่แต่ชั้นล่างนี่ชั้นบนกูไม่ใจขึ้น คนเราต้องเข้าใจมั้งเลยดูกูกิน